สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเก็บข้าวโพดเด้อพี่น้องจ๋าไปเก็บอยู่กับสวนเขาพี่น้องจ๋าดูทางเขาสวนเขาดอกมงดอกไม้ก็มี มีพงมีพักไอ้บวบฝรั่งก็มีเต็มพี่น้องจ๋า โอ้ย แต่ว่าตรงหนาทางเขานะมีดอกไม้งามๆเด้อค่ะขาออกไปแล้วหนิงจะถ่ายให้ดูแล้วจะเด้อเรามาดูสวนเขาเลยเนาะว่ามันมีอะไรบ้างพี่น้องไปเก็บ จากสวนสดๆเด้อพี่น้องจ๋าคือฟินมากเลยนะคะทุกคน สวนข้าวโพดเขาเด้อพี่น้อง เขาก็มาเก็บกันเต็มเลยนะ เก็บได้เก็บเอาค่ะ โลละ50โคนเนาะค่ะเนาะ พี่น้องก็ต้องจองตั๋วนะคะเนาะก่อนจะเข้ามา ก่อนจะมาเก็บนี่เราต้องจองตั๋วว่าเราได้กี่โมงว่าเราได้วันไหนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเบิ่งปลากระโพด นะ คำไหม แต่ โลละ50คนพี่น้อง สดๆจากสวนดูนี่เห็นไหม นี่ข้าวโพดเหลืองนะคะ สดๆเลยพี่น้อง เราจะเอาใส่กระเป๋าของเรา เรามีสัมภาระมาด้วย ไหนเห็นอยู่อ๋อ นี่ฟักอะ สองฟักแล้วพี่น้อง ไม่ค่อยอันนี้อ่ะไม่ค่อยงามอ่ะต้อง เดินหาดีๆเลย บางอันมันไม่ค่อยแก่ หายาก ไม่ค่อย โอ้ ไหนลองมาที่นี่ดู come มา อันนี้คือจุดฟักใหญ่ ใหญ่มากทุกคน อันนี้ใหญ่
Ta så hive ut her, Ning.
นี่
Ja, jeg trenger ikke hive midt inni.
โอเค อันนี้อันใหญ่ทุกคน เดี๋ยวหาอีกหาอีก นี่ ใส่บิสตู
Ja.
นี่ เหมือนหาสมบัติเลยอ่ะ อีกเชลเลต นี่ มันมีแต่ฟักแบบไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อ่ะ มีแต่ฟักแบบน้อยๆอ่ะ เรามาช้าเกิน เขาเลือกแต่ฟักงามๆไปหมดละ เราก็จะเดินหาฟักใหญ่ๆเด้อ มันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไรหรอกค่ะทุกคน แต่มันก็ได้ฟินดีนะในการเก็บจากกระสวน ฟินเบอร์ แล้วไปปอกข้างนอก แล้วมาเก็บกัน หลายอยู่เด้ <laughs> เป็นแถวงามเลยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปหาฝักใหญ่ๆก่อน นะ
Ja, bare kutte av, så slipper du å veie. Kutte av, så slipper du å veie det.
ข้าวโพดเขาปลูกเป็นแถวนู่นดูคนเก็บเป็นแถวเลยค่ะ อันข้าวโพดเขาน่ะ มันออกใต้ต้นแบบนี้เด้อพี่น้อง ไม่คือบ้านเรานะ บ้านเรามันแบบต้นสูงหรอ แล้วมันเก็บสูงอ่ะ อันอยู่นี่คือแบบ มันอยู่ติดดินเลยค่ะทุกคนจ๋า มันอยู่ติดดินเลย ดูนะ <laughs> ฟักมันอยู่ติดดิน อู้ดูฟักนี่มันแตกมันหยาพี่น้อง มันแก่หลายโพดดู ดูอะเม็ดเต่งๆเลยค่ะ คือมันติดดินเลยนะคะ ทุกคน นี่ต้นหนึ่งก็จะมีประมาณ 2-3 ฟักนะคะ ดูดิ 3 ฟักขึ้นหน่อยมาก ฟักหน่อยๆนะคะ พี่น้อง ต้นมันก็เตี้ยๆดู ไม่สูงดอก ไม่สูงคือบ้านเองนะ บ้านเองมันสูงถ่วมหัวเนาะ อันนี้ต้นมันแค่เอวหนิงนี่ เอวหนิงนะ ขนาดหนิงตัวเตี้ยๆมันยังแข็งเอวหนิง ดู หลังก็มาเก็บเลยค่ะ ออกดอกออกยอดงาม ไหนหนิงเห็นแวบๆอยู่ตรงไหนดู ฟักใหญ่ๆ มันอยู่เตี้ยๆเลยค่ะ เตี้ยๆ หาฟักที่ถูกใจโดนใจ เลือกเอาตามใจชอบเลยนะจ๊ะ นี่เด้ ได้เลย โอ้ มันคือผอมแท้เนาะ มันผอมโพด ไม่เอา เนาะ ก็จะมา ไม่ค่อยมีถูกใจหรอก ทำภาระออกบ่ เก็บกองไว้ก่อน เฮาค่อยมาปอกออก งามพี่น้อง สวน บรรยากาศดีค่ะ อุ้ย อันนี้ฝักใหญ่เลย ตัวน้อยๆ โอเคอยู่เด้นี่ นี่ นี่ฝักหนึ่งพี่น้อง นี่ โอ้ กองไว้ก่อน นี่ ได้อยู่เด้นี่ อันนี้หมอยบ่ค่อยเหลือง บ่ค่อยแห้งเท่าใด หมอยบ่ค่อยแห้ง อุ้ย ฝักนี่คือใหญ่แท้ ได้มาถึงต้นเลย ต่ำๆ เองนะคะทุกคน คือแบบต้องก้มเก็บอ่ะ ต้องก้มเก็บนะจ๊ะ ที่สวนเขา โลละ 50 โลละ 50 คิดเป็นเงินไทยก็โลละเกือบ 200 บาทพี่น้อง ข้าวโพดนะคะ นี่